จริง
เอาไปนะเรื่องสัญญาแล้วกัน
เรื่องสัญญาครับสรุปอะไรยังไง
เอาเป็นไงกระแสข่าว
สัญญา
ว่าหมดไปแล้วแล้วไม่ต่อ
อ๋อของพุฒอะจริงๆก็คือเซ็นกับทาง PPTV ไว้2ปีแล้วก็หมดสัญญาครบสัญญาไปแล้วเรียบร้อยครับก็คือเราหมดสัญญาปกติครับตอนนี้ก็เป็นอิสระเป็นฟรีแลนซ์ครับ
อืม
ใช่
มีจะไป ค่ายไหนต่อไหมพี่หรือว่าอยากจะเป็นอิสระไปเลย
เพราะเห็นในตามข่าวบอกว่าเราจะกลับบ้านเก่า
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ก็คือไปที่ไหนก็ได้
ก็คือเป็นอิสระเลย
อืม
ใช่ครับครับผมไป
คือเรายังเลือกที่จะเป็นฟรีแลนซ์ไม่คิดจะเข้าสังกัดแล้วใช่ไหมคะคุณ
ฟรีแลนซ์
ตอนนี้คิดว่าไม่แล้วครับเพราะว่าด้วยอายุที่แบบ เยอะขึ้นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอิสระเราจะได้สามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้นด้วยครับพี่
ตลอดระยะเวลา2 ปีคือยังไงบ้างในข้อสัญญาคือต้องเล่นละครสองเรื่องหรือว่ายังไง
ในระยะเวลา2ปีก็เล่นละคร2เรื่องตามสัญญาครับก็มีปาฏิหาริย์รัก
อืม
ที่เล่นกับปุ๊กลุกเรื่องหนึ่งแล้วก็
อ่า
จังหวะหัวใจนายสะอาดที่คุณภรรยาเป็นผู้จัด
อืม อืม
ใช่ครับ 2เรื่องพอดี
ก็คือเรียกว่าตรงตามดีลเนาะพี่พุฒ
ใช่ครับผม
ของเราไม่มีปัญหาเหมือนของอีกคนหนึ่งที่มีกระแสข่าวอยู่เนาะ
ไม่มีครับไม่มีครับของผมเป็นไปตามสัญญา
อืม
ตามปกติครับผมใช่
เราวางแผนยังไงบ้างเพราะเป็นนักแสดงอิสระ
เออ
อืม
ตอนนี้ก็ รับงานปีนี้มีรับไว้2เรื่อง
อืม
ครับผมก็เดี๋ยวจะเปิดกล้อง เร็วๆนี้ครับผม
อื
ใช่
ม
อะไรอย่างในด้านของจุ๋ยล่ะ
สอง เออ
หลายคนเลยมองว่านึกว่าเป็นผู้จัดประจำช่องหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ของจุ๋ยก็เป็นอิสระเหมือนกันครับของจุ๋ยก็ไม่ได้มีเซ็นสัญญาอะไรครับก็เป็นผู้จัดเรื่องแรกแต่ก็เป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันก็สามารถไปได้ทุกที่เหมือนกันครับผมใช่ฮะ
อย่างงานละครที่รับไปสองเรื่องเป็น
สองเรื่องก็เป็นของ GMM Grammy ครับ
อืม
ใช่
ก็เหมือนกับกลับไปทำงานกับบ้านเก่า
ใช่ฮะก็คือเราก็กลับไป
เออ
เจอพี่ๆอะไรเงี้ยคือก่อนที่เราจะไปเซ็น PPTV เรา ก็บอกผู้ใหญ่ทุกท่านอะไรเงี้ยครับว่าถ้ามีโอกาสเราก็กลับมารับใช้เหมือนเดิมตามปกติอยู่แล้วครับ
แต่
จริงๆทาง GMM เขาแอบชวนอีกรอบนึงเพราะว่าเฮ้ยมากลับมาอยู่มาเซ็นกันเป็นเรื่องเป็นราวอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่ น่าจะรู้ความต้องการของตัวเราแล้วแหละว่าเราต้องการที่จะเป็นแบบไหนเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็มีสัญญาใจที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งช่องวันทั้ง
อ่า
GMM 25ครับผมใช่
อ่าแต่จริงๆเรียกว่ามันสบายกว่าไหม หรือว่าเราชอบ มีสัญญา
จริงๆเป็นอิสระก็ดีไปอีกแบบหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็จะได้เลือก ที่หลากหลายมากขึ้นในสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้นด้วยครับใช่
มันโฟลว์ ไปไหนมาไหนสะดวกกว่าอะไรเงี้ย
มันก็คนละแบบนะครับเราอาจจะต้องเมื่อก่อนเราอาจจะมีบริษัทเป็นคนที่คอยดูรายละเอียดต่างๆเรื่องสัญญาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเป็นอิสระปั๊บเราก็มีภรรยาช่วยดูด้วยเราก็ช่วยกันดูด้วย
ภรรยา
มันก็เป็นความแตกต่างครับสะดวกสบายคนละแบบ
อืม
ใช่
โอเค
อย่างนี้ก็มีเวลาทำลูกมากขึ้น
ศรีภรรยา ศรีภรรยาเป็นไงบ้างฮะ
เอาเรื่อง
คุณศรีภรรยาตอนนี้ก็สบายดีครับก็เป็นช่วงของการเข้าห้องตัด
เอาเรื่อง
อืม
จังหวะหัวใจนายสะอาดครับเพราะว่าต้องตัดแล้วก็
อ่า
ส่งทางจีนด้วยครับเพราะว่าจะ on air ที่ไทยแล้วก็ที่จีนพร้อมกันช่วงนี้เราก็จะเป็นช่วงที่เราเข้าห้องตัดกันบ่อยหน่อยครับ
อ่า ตอนนี้คือคิว on มาแล้วเหรอครับ
คิว on เนี่ยน่าจะประมาณช่วงกลางๆปีอาจจะไปทางปลายปีครับใช่ครับ
คือต้องรอทางจีนเป็นหลักด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าต้องมีส่งไปเซ็นเซอร์ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับระยะเวลาก็จะประมาณ3เดือนเพราะว่า
อ่า
on ที่ไทยด้วยที่จีนด้วยทุกอย่างต้องพร้อมกันหมดเลย
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังยุ่งอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็ยุ่งยุ่งยุ่งอยู่ครับครับผม
เออไม่มีเวลาเนาะ
เวลาทำลูกก็เป็นไปตามธรรมชาติมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวว่ากัน
อ่
เออ
อย่างนี้ไม่มีผลมากับโควิดเพราะว่าไม่ได้บินไปขอตามที่ตั้งใจไว้ที่อยากจะบินไป
า
ตอนนี้ไม่ขออะไรแล้วฮะตอนนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เขามาก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้ายังไม่มาก็ลุ้นกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่
ครับผมใช่ฮะก็
ยังไม่
า
เป็นกำลังใจให้พวกเราดีกว่า
ท้อนะ
พี่หนุ่ม
เป็นกำลังใจให้พวกเราดีกว่าครับเป็นกำลังใจให้พุทธเป็นกำลังใจให้ภรรยาอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลายๆคนก็ทราบว่าเราก็ตั้งใจที่อยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมันถึงช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะด้วยสภาวะบ้านเมืองความเครียดส่วนตัวงานที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะส่งผลอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วกันครับ
เออเป็นไงให้
พูดเองแบบอยากให้พี่จุ๋ยแบบอยู่เฉยๆแบบอ่ะพักเรื่องงาน แบบ
เขาทำไม่ได้
เรื่องงานนะ เขาทำ
ประเด็นว่าเขาอยู่ได้ไหม
คือ จุ๋ยเขาจะเป็นคนที่เขาเวลาเขาทำอะไรแล้วเขาจะมีความตั้งใจสูงมากมีความเป๊ะเขาอยากทำ
อืม
มันออกมาให้ดีอย่างเป็นจัดเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่า
อืม
จริงเป้าอะไรเป็น ถามว่ามันเครียดไหมมันก็มีวันที่มันเครียดมันก็มีวันที่
ไม่เครียด
มันเครียด
อืม
สนุกสนาน มันก็แบบผสมกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พี่พุทธอย่างก่อนหน้านี้พี่พุทธบอกเคยบอกว่าแบบ การออกกำลังกายเยอะมันทำให้เหมือนส่งผลต่อการมีลูกด้วยจริงๆมันตอนนี้มันเกี่ยวไหมพี่
ตอนแรกก็ไม่เชื่อครับเราก็คิดว่าเอ้ยออกกำลังกายเยอะมันก็ต้องดีต่อสุขภาพใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ไปหาหมอหมอก็ถามเราว่าเราออกกำลังกาย
เออ อ่า อ่า อ่า
บ้างเราก็บอกไปว่าโอ๊ยผม100
อ่า
โลครับผม มีลงไตรกีฬาครับหมอบอก ร่างกายเหมือนแบบ
อ่า
มันใช้งานหนักเกินไปนะครับมันก็หมอบอกว่าให้ลดลงมาอะไรอย่างนี้ดีกว่าเป็นการแบบออกกำลังกายในระยะแบบ10กิโลไม่เกิน20กิโลเพื่อให้
อืม อืม
สุขภาพร่างกายมันแข็งแรงร่างกายไม่แบบไม่ถูกทำงานหนักเกินไปครับ
อืม อืม แสดงว่าการใช้โอเวอร์มันก็ไม่ดีร่างกาย
ใช่โอเวอร์เกินไปก็ไม่ดีครับอันนี้ก็เผื่อว่าใครที่แบบออกกำลังกายเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเราว่าออกกำลังกายให้มันแบบพอดีพักผ่อนให้เพียงพอต้องมีตรงกลาง
อ่า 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 อ่าซึ่งตอนนี้คุณหมอบอกว่าโอเคไหมพี่พุทธ
ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติดีครับเพราะว่าพอหลังจากที่คุณหมอให้คำแนะนำมาเราปรึกษากันเสร็จเรียบร้อยเราก็ลดทุกอย่างลงมาเราก็พยายามออกกำลังกายแต่พอดี
เออ อืม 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 อืม
ทานอาหารมีประโยชน์
อืม
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอบ้าง
อืมแล้วตัวพี่จุ๋ยอะค่ะเขาโตเขาต้องฟิตหรือต้องอะไรขนาดไหนไหมพี่
พี่จุ๋ยเขาก็ค่อน
อืม
เรื่องของ โภชนาการอะไรของเขาอยู่แล้วคือดูแลสุขภาพร่างกายของเขาอยู่แล้วด้วยครับ
อืม อืม อืม
หลังที่เจ็บหายดียังพุทธ
ขาใช่ไหม
เออค่ะ
เออ
ขายังไม่หายเลย
เข้า
นะครับ
อีกแล้ว
วิ่งทาง ทุกอย่างมันออกอะไร ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งครับ
อดเล่นสเก็ตบอร์ดเลยเนาะ
ก็คือ เออ
อดเลยพี่
หมดเลย
สเก็ตบอร์ดมีแล้วนะ
แต่เล่นไม่ได้
แต่ไม่มีโอกาสได้เล่นพี่ตอนนี้
แสดงว่าพอเราหายเสร็จปุ๊บสเก็ตบอร์ดเขาก็ไปแล้ว
เออ
สเก็ตบอร์ดไปแล้วฮะตอนนี้ให้เพื่อนยืมไถไปก่อน
คนก็ไปแล้ว
เอออันนี้มันข้างไหนพี่พศ
ฮะ อันนี้เป็นข้างขวาครับ
อ๋อ
นี่ฮะข้อเท้ายังบวมอยู่เลยครับ
โอเค
ใช่
ก็จริง
หมอบอกใช้ระยะเวลาในการรักษานานขนาดไหนครับ
เดือนหนึ่ง
ประมาณเป็นเดือนอย่างน้อยเดือนหนึ่งครับก็กว่าจะ ผมคิดว่าน่าจะแบบกลับมาวิ่งได้น่าจะประมาณสัก2 เดือนอะไรเงี้ยเป็นอย่างน้อยก็อยู่ที่ว่าเราดูแลตัวเองดีแค่ไหน
อืม
อ่า
ตอนนี้ใช้วิธีออกกำลังกายยังไงเดี๋ยวเราเข้า
ตอนนี้คือได้แค่เวท
ก็เป็นเรื้อรังไหมพี่พุทธ
ก็กลัวเหมือนกันครับตอนนี้ก็ให้หมอเมย์ที่ดูแลพี่ตูนก้าวคนละก้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เก้าเก้าเออ
ดูแลเรื่องขาให้เพราะว่าเราก็ วิตกจริตเหมือนกันน่ะเพราะว่าเราไม่เคย อยู่ดีๆวันหนึ่งวิ่งได้เตะบอลได้อยู่ดีๆวันหนึ่งต้องเดินแบบกระเพกกระเพกแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
กระเพ ก อ่าโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่โพส
ครับ
ยังแดงอยู่เลยอ่ะ
ใช่